ทีนี้ก็ไปดูบรรยากาศการขอโชคกับต้นข่อยโบราณที่นี่หน่อย อายุกว่า สามร้อย ปีนะคุณผู้ชมและตั้งใจดูให้ดี เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าเขามาจุดจุดจุด
โอ้
มาเลยจ้าเอาไปดึกๆนิดนึงที่ต้องจุดนี่คือนอกจากจุดธูปและจุดเทียนด้วยนะคะเพราะมันมืดค่ะ
จ้ะ
จ้ะ
ค่ะ
ไปที่บ้านวัดบ้านเบงนะคะอยู่ที่หมู่สองตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านออกมารวมกลุ่มกันแบบนี้เขามาทำอะไรล่ะอ่ะมาขอโชคที่บริเวณต้นข่อยโบราณตรงนี้แหละอายุกว่าสามร้อยปีนะเก่าแก่มากจากการสอบถามชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีคนในหมู่บ้านมาขอโชคและก็ได้มีการบนบานศาลกล่าวเอาไว้ว่าถ้าหากว่า
อืม
โชคที่ขอที่ถูกไปเนี่ย ซื้อปั๊บแล้วถูกอย่างเช่นเจ็ดห้าเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
เออเออเออ
จะเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคและถ้าถูกปั๊บจะนำภาพยนตร์มาฉายแก้บน
เฮ้ยให้ดูหนัง
โอ๊
แล้ว
ฟรี
ย
ปรากฏว่ายังไงอะ
ยังไงยังไง
ยังไงๆ
ออกจริงๆใช่ไหมล่ะ
ออกเหรอ
เออ
เขาถูกจริงๆไงคะคุณ
อุ๊ย
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดห้าไง
ครับ
ก็ที่บอกไปอะว่าถ้าเลขนี้ออกเดี๋ยวจะฉายเลยภาพยนตร์
ทำตามสัญญา
ออกจริงๆถูกจริงๆนะคะเลขท้ายสองตัวนะคะก็เลยต้องมีการจ้างหนังมาฉาย
ค่ะ
นี่ไง
อ่าจ้างหนังกลางแปลงแบบนี้แหละไม่ใช่หนังธรรมดานะ
โอ้โฮ
ยังไง
จ้ะ
หนังแดนซ์ด้วย
เออมีไฟแสงสี
เป็นหนังแบบเต้นๆด้วยนะคะดิสโก้มากๆนะ
เออ
เออ
ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่
อืม
เหรอ?
นี่เป็นครั้งที่สี่แล้วนะจ๊ะที่ต้นข่อยโบราณให้โชคแบบเป๊ะเวอร์อ่ะเขาว่ากันแบบนี้นะคะ
โหมันมากมันมาก
อุ้ยดูดิดูดิ
เฮ้ยนี่
อุ๊ย หนังแอกชันเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดาก่อน
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
จี ไอ Joe ภาคสอง
ใช่หรอ
จริงผมเห็น
เฮ้ยทำไมคุณจำได้เดอะร็อก
The Rock เมื่อกู้
เหรอ?
เล่นตั้งหลายเรื่องคุณจำได้ไง
เออแต่แต่เล่นกับคนเนี้ย
คนไหน
ลักษณะนี้ฉากนี้
โอ้ผ่านหนังไปแล้ว
อ่ะดูอันนี้ดีกว่า
เออ
เออ
หนังช่างมันนะคะสำหรับโชคเด็ดในงวดที่จะถึงนี้ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่างั้นขอทำการจุดธูปเสี่ยงทายแบบนี้แล้วกันดูเอาเองนะคุณผู้ชมก็ไม่ได้บอกฮะ
เออ เดี๋ยว น้องใบตองครับไอ้ตรงกลางกับไอ้ข้างบนไปมันโบโบแหว่นแหว่นวินวินงั้นล่ะครับ
มันแปลก
ก็บอกแล้วไงว่าดูเอาเองเพราะชาวบ้านเขาก็ดูไม่รู้เรื่องเหมือนกันแหละ
ๆอะ โอ้โฮ <chuckles>
แค่นั้นแหละดูเอาเองไม่ได้บอกว่าดูได้ตรงนี้แล้วจะถูกแบบนี้ทุกคนทุกงวดเสมอไปซะหน่อยแต่มัน
อะ ตาใครตามัน ค่ะ
หลังๆไอ้ธูปเสี่ยงทายมีอาการอย่างนี้บ่อยนะ
เป็นความเชื่อไง ไม่ผ่าน คิว ซี
เออมันเหมือนงองแง
เราต้องตีกลับ ให้เขาทำการส่งชิ้นใหม่มา
เออ
โอ้โฮ
ใช่ไหม
ค่ะ ไม่งั้นไม่ผ่านคุณภาพ แล้วมันทำให้เราลำบาก
เสียความรู้สึก
พี่เป้าเหรอ
<laughs>